สาวมาเลเซียคนนี้เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยกับครอบครัวของเธอเป็นครั้งแรก โดยเธออยากจะมาดูว่าที่ประเทศไทย ผู้คนที่นี่มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมา เธอก็อยู่ที่ประเทศมาเลเซีย และตอนนี้เธอก็กำลังเดินทางไปที่สนามบิน พร้อมกับครอบครัวของเธอ โดยที่เธอและครอบครัวกำลังเดินทางไปที่ประเทศไทย พอมาถึงที่สนามบินแล้ว เธอก็ได้นำสัมภาระขึ้นเครื่อง จากนั้นเธอก็ไปนั่งที่เครื่องบิน และได้เดินทางไปที่ประเทศไทย พอมาถึงแล้วเธอก็ได้ลงจากเครื่อง แล้วเธอก็ได้พูดว่าการมาเที่ยวไทยครั้งนี้ เธอและครอบครัวมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นเวลา 5 วัน 4 คืน เธอและครอบครัวรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่ได้มาที่นี่ หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปขึ้นที่รถ และเดินทางไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง พอมาถึงเธอและครอบครัวก็ได้เข้าไปเช็คอินและได้เข้าห้องพักไป พอเธอเข้ามาที่ห้องพัก เธอก็ได้บอกว่าที่ห้องของเธอค่อนข้างที่จะใหญ่ และก็มีการตกแต่งที่สวยงามมาก ต่อมาเธอก็ได้เดินทางไปขึ้นรถไฟ เพื่อเดินทางไปที่ตลาดนัดจตุจักร เมื่อเดินทางมาถึงที่ตลาดนัดจตุจักรแล้ว เธอและครอบครัวก็ได้ไปซื้อโค้กวุ้น เพราะเธอรู้สึกร้อนมากๆ จากนั้นก็ได้พากันไปซื้อเสื้อผ้าและไปซื้อไอศกรีมกะทิมะพร้าว และยังพากันไปซื้อไอศกรีมซอฟต์เสิร์ฟ จากนั้นเธอและครอบครัวก็พากันไปเดินชมสินค้า และก็ได้ไปซื้อสินค้าต่างๆ ภายในตลาดแห่งนี้กันอย่างมากมาย พอเดินจนเหนื่อยแล้ว เธอและครอบครัวก็ได้พากันมาอยู่ที่ MRT และกำลังจะพากันเดินทางไปที่ยูนิคอนมอลล์ พอเดินทางมาถึงที่ยูนิคอนมอลล์แล้ว เธอและครอบครัวก็พากันไปซื้อของ และได้เข้าไปซื้อน้ำปั่นที่ร้านแมคโดนัลด์ และได้บอกว่าแมคโดนัลด์ของประเทศไทยมีเมนูหลากหลายและน่าดึงดูดจริงๆ พอเธอออกจากร้านแมคโดนัลด์แล้ว เธอก็ไปสะดุดตากับร้านขายแว่นตา เธอบอกว่ามันน่ารักมาก เธอจึงได้ซื้อมาหนึ่งอันในเวลาต่อมา เธอและครอบครัวก็ได้พากันไปที่ตลาดจ๊อดแฟร์ พอมาถึงเชิญแล้วครอบครัวก็ได้พากันเดินชมในตลาด และก็ได้พากันไปแวะกินเล้งแซ่บกัน พอกินเสร็จพวกเขาก็พากันไปซื้อของในตลาดจ๊อดแฟร์กันต่อ แต่ต้องบอกว่าพวกเขาซื้อมาเยอะมากๆ ในวันต่อมาพวกเขาก็ได้ออกจากห้องพัก และได้มาทานอาหารเช้าที่ทางโรงแรมได้เตรียมเอาไว้ให้ เมื่อรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว เธอและครอบครัวก็พากันไปที่ตลาดประตูน้ำ พอเดินทางมาถึงแล้ว วกเขาก็ได้พากันแวะซื้อกาแฟเย็น ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้ากันอย่างบ้าคลั่ง ต่อมาพวกเขาก็พากันมารับประทานอาหารเที่ยงกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอกินเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางกลับมาที่ห้องพักและได้อาบน้ำแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวที่จะไปสยามสแควร์ จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปขึ้นรถแท็กซี่ และได้เดินทางไปที่สแควร์วัน พอเธอเดินทางมาถึงแล้ว เธอก็ได้เข้าไปที่ร้านเจนทอนวูแมนและได้เข้าไปเลือกซื้อเสื้อผ้าและกระเป๋าในร้านนี้ พอเลือกซื้อเสร็จ เธอก็ได้ไปที่ร้านถ่ายภาพแห่งหนึ่งเพื่อที่จะถ่ายภาพและซื้อของ gift shop เล็กน้อย ต่อมาพวกเขาก็ไปที่ศาลท้าวมหาพรหมและได้เข้าไปร่วมพิธีกราบไหว้ ก่อนจะไปที่ร้านแมคโดนัลด์เพื่อไปกินอาหารเที่ยงกัน พอทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้มาที่แพลตินัมมอลล์และได้เดินเข้าไปเพื่อทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอเข้ามาในร้านพวกเขาก็ได้มากินข้าวมันไก่ พอพวกเขาได้กินพวกเขาบอกว่ามันอร่อยมาก หลังจากนั้นพวกเขาจึงกลับไปที่ห้องพักเพื่อที่จะไปเก็บของและเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นจึงได้ออกเดินทางไปที่ตลาดเดอะวันรัชดา เมื่อมาถึงแล้วพวกเขาก็ได้เดินดูสินค้าและได้ไปซื้อของกินภายในตลาด พอเดินชมในตลาดเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้กลับไปที่ห้องพักเพื่อเข้านอน ในวันต่อมานี่ก็เป็นวันที่ 3 แล้ว เธอได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า และวันต่อมาเธอได้บอกว่าเธอกำลังเดินทางไปที่ช็อกโกแลตวิลล่า จากนั้นเธอได้ไปขึ้นรถแท็กซี่และได้เดินทางไปที่นั่น พอเดินทางมาถึงแล้ว เธอและครอบครัวก็ได้พากันไปเดินเล่น และเที่ยวชมบรรยากาศในสถานที่แห่งนี้กันอย่างสนุกสนาน ต่อมาเธอได้รับตั๋วมา 3 ใบ เธอบอกว่าตั๋วใบนี้ใช้สำหรับซื้อป๊อปคอร์นและไอศครีม พอเธอรู้อย่างนั้น เธอก็เลยนำตั๋วไปแลกไอศครีม พอเธอได้กินไอศครีม เธอก็บอกว่ามันดีมากๆ พอค่ำแล้วเธอก็ได้บอกลาที่นี่ และยังบอกอีกว่านี่เป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ดีมากๆ แต่ตอนนี้เธอต้องกลับแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่สถานีมีหอย และได้ทักทายกับพนักงานของร้าน ซึ่งพนักงานของร้านก็ได้ทักทายเธอกลับ พอเธอเข้ามาในร้าน เธอได้พูดว่าร้านนี้แปลกมาก มีผู้ชายที่แต่งตัวเหมือนผู้หญิงเต็มร้านไปหมดเลย แล้วพนักงานของร้านที่นี่ก็ยังคอยมาทักทายพวกเธอกันอย่างต่อเนื่อง เธอรู้สึกสนุกมากๆ ในวันต่อมา เธอก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า และได้บอกว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เธอจะอยู่ที่นี่ประเทศไทย ดังนั้นเธอจะได้ไปช้อปปิ้งที่แพลตินัมมอลล์และจะได้ใช้เงินซื้อของอย่างบ้าคลั่งไปเลย พอเธอเดินมาถึงแล้ว เธอก็ได้ไปซื้อของมาเยอะมากๆ ในเวลาต่อมา เธอก็บอกว่าเธอกำลังจะเดินทางไปที่วัดอรุณ และจะไปเช่าชุดไทยมาใส่ พอถึงที่ร้านเธอก็ได้ไปเช่าชุดไทยมา แล้วก็ได้เข้าไปเที่ยวชมในวัดอรุณ พอเธอเข้ามาภายในวัดอรุณ เธอบอกว่าวัดแห่งนี้สวยงามมากๆ และที่นี่ก็มีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ เธอรู้สึกประทับใจที่นี่จริงๆ จากนั้นเธอก็ได้ไปถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ว่าเธอได้เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้ว พอเที่ยวชมในวัดอรุณเสร็จ เธอก็ได้เดินทางไปที่ไอคอนสยาม และได้เข้าไปหาของกิน แล้วก็ได้ซื้อของกินมาเยอะมากๆ พอตกเย็นเธอก็ได้พาครอบครัวเดินทางไปล่องเรือ เพื่อเที่ยวชมบรรยากาศแม่น้ำของประเทศไทย ในวันต่อมาพวกเขาก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า และได้เก็บข้าวของสัมภาระเพื่อจะเดินทางไปที่สนามบิน หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปขึ้นเครื่องบิน และได้เดินทางกลับประเทศไป และสำหรับเรื่องราวของเธอและครอบครัวก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Thailand Master กันด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็สามารถติชมใต้คอมเมนต์ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบคุณครับ